ขอถามหน่อยสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมครับ
เพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม
ผมมาสามารถเป็นได้
อุ้ย
แต่ไอ้นี่ผมไม่เข้าใจ ใช่ไหม
เดี๋ยวมึงก็ได้เป็นเพื่อนกับกูหรอก ว่าไงเพื่อน
ใจใจเย็นๆฮะ ใจเย็นๆก่อนฮะ แค่แค่แบบว่าเออมันก็แค่เป็นปัญหาที่ คนถามเข้ามาแล้วก็ คิว แอนด์ เอ ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปจริงจังอย่าไปใส่
พี่มี่ขอถามหน่อยสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมครับ
อารมณ์มาก ครับ
ผมมาสามารถเป็นได้
โอ้โหใจเขาถึงจริงนะเขาตอบอย่างเงี้ย
แต่ไอ้เหี้ยนี่ผมไม่เข้าใจ ใช่ไหม
เดี๋ยวมึงก็ได้เป็นเพื่อนกับกูหรอก ว่าไงเพื่อน
ใจเฮียถึงจัดนะเป็นผมผมไม่กล้าหรอกผมกลัวตีนนะ เฉียบ เฉียบสุดเกินพี่ชาย พนมเปญดิฟฮ่า ฮ่าพพนมเปญดิฟ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮ่า ฮ่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่ผมว่านะสำเนียงอะใส่กับโตเกียวดิฟไอ้ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะ ปรังปรองโปรปรังโปรโปรโปรปราย เฉียบ เฉียบอะกูจะรั่วกูจะรั่ว
ใครที่ทำมือแบบนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าตึงๆ บริเวณนิ้วหรืออุ้งมือนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงเป็นความดันโลหิตสูง
เฮ้ย
และคุณหมอยังบอกอีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำตามปัญญาอ่อน
ฮะ กวนตีนไงเนี่ย อยากกรีดดังๆฮะ ทำไมวะทำไมเป็นคนกันอย่างนี้วะ เฉียบ เฉียบทำไมวะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่
เฮ้ยจืดจาง
เหนื่อยมาทั้งปีแล้วนะครับ ก็นี่น้ำพักน้ำแรงนะครับ
ไม่ใช่ มึงอย่ามาหลอกกู
เก็บตังมาตลอดทั้งปีเหนื่อยมาแล้วทั้งปีนะครับ
มึงอย่ามาหลอกกูมึงอย่า
ก็
ทำทรงเหมือนจะให้
ถึงเวลาแล้วล่ะนะครับ ที่ผมจะพูดคำนี้นะครับ
ใช่ไหม
เอาชิ้นเดียวดิ
นั่นไง กูกาถูกอ่ะเนี่ย
แน่เลยดินะครับวันนี้
เดาถูกฮะ เห็นหน้ามึงรู้เลยบักจืดร้ายนักหนา เฉียบ เฉียบ เฉียบนานๆทีเดาถูกทางบ้าง ส่องเยอะส่องมวย เอามาขัดอย่างเงี้ยเอามาขัด มึงต่อยอะไรอ่ะ โทษนะทรงท่ามึงดีว่ะแต่มึงต่อยอะไรเมื่อกี้ แม่ง โยกซะนานเลยฮะ ดูดิ เด็กมายืนมองเพียบเลยเอ้ยเขาทำอะไรวะ กูต้องตีนนะ เฉียบ เฉียบ อ้าว
괜찮아.
นี่ห่อเกี๊ยวแบบง่ายๆอะไรอ่ะไส้เหรอสีชมพูฮ่า
괜찮 아. 괜찮아요. 괜찮아.
ประเด็นเลยนะมันมือหนึ่งหรือมือสองฮะมันผ่านการใช้มาหรือยังเนี่ยชิบหายเอ้ย
괜찮아.
มันผ่านการใช้มาหรือยังสิ่งที่กูอยากจะได้คำตอบเนี่ยกูเคยแดกร้านนี้หรือเปล่าเนี่ย เจี๊ยบ ไอ้บ้า
Vamos a dar la vuelta, Pablo.
ปลาบ้านเขาตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยไม่ต้องเลยฮะ
Vamos a dar la vuelta, Pablo.
ไอ้เหี้ยทำทรง ทำทรง สมหน้าฮะ เฉียบ เฉียบอะ ชาวต่างชาติมาบ้านเราต้มยำกุ้ง ฮะ ฮะ ผมเนี่ยลูกลูกลูกแม่ค้าอาหารตามสั่งเลยเชื่อหรือว่าเรากินผิดกันมาตั้งแต่เกิดวะ เราจะกินผิดก็ได้นะเว้ยเฉียบ เฉียบฮะเราอาจจะผิดมาตั้งแต่เกิด วิธีกินมันต้องอย่างนี้ ต้มยำข้าวเปล่า เราเองสิผิด
Mi amiga compró unos tenis, pero tienen un defecto.
อะไรอ่ะ
Ella tiene los Knicks. Unos Knicks.
แบรนด์ใหม่เหรอ เน็ก แบรนด์ใหม่เพิ่งเข้ามาเจาะกลุ่มตลาดลูกค้า อาจจะไม่เคยเห็นไม่คุ้นชินกันเน็ก เจี๊ยบ